สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เจอกับป่านอีกแล้วนะคะ วันพุธ ใครเข้ามาแล้วนะคะไปขอคนละ1แชร์พอค่ะนะคะ ขอคนละ1แชร์พอค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ หรือว่าใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ วันนี้แบบ มีหัวใจเบาๆนะคะ พี่ๆคนไหนอยากออกรถนะคะ สามารถปรึกษาได้เลยนะคะ ที่ร้านนี้และที่สำคัญนะคะ เดือนสุดท้ายของปีแล้วค่ะทุกคนใครอยากที่จะได้รถนะคะ แนะนำเลยนะคะ ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ รถยนต์สภาพเกรด A พรีเมียมต้องขุนเดชยนตรการนะคะ มีด้วยกันทั้ง 5 สาขาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาสลกบาตร สาขาโค้งวิไลสาขาลำมะโกรก สาขานครชุม และก็สาขาอุทัยธานีนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ขอคนละ1แชร์นะคะ พี่ๆอยากถามอะไรถามได้เลยนะทุกคนนะคะ อยากสอบถามเรื่องรถนะคะ เคยไปทำที่ไหนมาแล้วไม่ผ่าน อยากจะได้รถใช้ก่อนปีใหม่นะคะ ตอนนี้ขุนเดชยนตรการนะคะ มีแจกทองด้วยหนักตั้ง1สลึงแน่นะคะ ใครอยากได้นะคะ รีบเลยค่ะ สวยมาก แจกแหวนหนัก1สลึงสวยมากๆเลยทุกคน พื้นร้านเงามากเลยค่ะ ใช่แล้วหน้าเราก็เงานะคะ หน้าเราก็เงานะคะ เพราะว่าเราใช้ฟิลเตอร์ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ปัดขอคนละ1แชร์พอค่ะ พี่ๆค่ะ ขอคนละ1แชร์ นะคะ แจกกันจุกๆนะคะ ลูกค้าสำหรับทองหลายๆคนไม่เชื่อ เดี๋ยวเปิดรูปให้ดูเลยนะคะ ขึ้นมาพอดีนะคะ นี่จัดไปเลยค่ะ ฟาดให้ลูกค้าไปเลยนะคะ ซื้อทองไปเลย ซื้อทองแจกลูกค้าแหวน10วงเบาๆค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือเรื่องจริง แจกจริงๆค่ะนะคะ เพราะว่า คือช่วงนี้นะคะทำโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้า เพราะว่าอยากให้ลูกค้ามีทองใส่ก่อนปีใหม่นะคะ ออกรถกับขุนเดชแถมทองทุกคันเลยนะคะ ใครอยากได้ทองรีบเลยนะคะ ทองคำหนัก1สลึงใส่แหวนแบบสวยๆ1สลึงใหญ่ๆ น่ารักมากนะคะ สวยจริงๆนะคะ ลูกค้าได้จริงนะคะ เราไม่ได้แบบจกตาให้ลูกค้าถ่ายรูปนะ ไม่เชื่อถามลูกค้าได้เลยนะคะ ว่าขุนเดชแจกจริงๆนะคะ ใครอยากได้ทองนะคะ อยากได้ทองไปใส่ก่อนปีใหม่นะคะ พี่ๆนะไม่ต้องควักเงินเองเลยนะคะ ออกรถแถมทองที่สุดเลยนะคะ สวยมากๆนะคะตอนนี้ก็คือโปรแบบโปรโมชั่นสุดๆเลยอ่ะที่รักบอกเลยใครอยากได้โปรนี้นะ จัดเลยนะคะแล้วที่สำคัญนะคะใคร CF ผ่านไลฟ์สดเราส่งเลยอีก 10,000 บาทได้ทองอีก2ต่อเลยนะคะทุกคนอยากได้แบบนี้ก็คือ CF ได้เลยนะคะอยากได้รุ่นรถแบบไหนสามารถสอบถามได้เลยค่ะรถมีให้เลือกมากกว่า300คันนะคะเชื่อว่าลูกค้าต้องถูกใจอย่างแน่นอนคิดถึงรอปอ คิดถึงเหมือนกันนะคะวันที่24เจอกันค่ะ เจอกันนะคะ แจกจริงๆลูกค้า อะไรเงา อะไรเงาหรอคะอะไรกันอะไรกัน นะคะเดี๋ยวป่าจะให้ดูว่าเฮ้ยแจกทองจริงๆนะคะช่วงนี้แจกจริงๆลูกค้าได้แบบ ลูกค้าได้ทองใส่ทุกคนค่ะ แจกจริงๆนะคะลูกค้าไม่ได้แบบจกตานะคะเพราะว่านี่เลยนี่ก็เมื่อเช้าไปจัดมาอีก10วงนะคะให้ลูกค้ารับรถกันวันนี้นะคะนี่เห็นไหมทุกคนให้แบบอีก10วงไปเลยนับดูได้เลยอีก10วงนะคะแจกจริงๆนะคะทองหนัก1สลึงนะคะเป็นแหวนนะคะมีแหวนใส่กันแบบปัวมากแจกกันแบบจุกๆไปเลยลูกค้านะคะซื้อรถแถมทองบ้าไปแล้ว จริงๆแล้วก็ฟรีดาวไปอีกนะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติดีสามารถฟรีดาวได้นะคะแล้วก็ลูกค้า ที่ มีเกรดประวัติดีสามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% ต่อปี 2.79% ต่อปีนะคะลูกค้าบอกได้เลยว่าโหคือ จึ้งสุด คือดีมากลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญนะคะออกรถกับขุนเดชถ้าฟรีดาวคือฟรีดาวเลยนะคะไม่มีการเก็บเพิ่มในตัวรถของลูกค้าแน่นอนนะคะแล้วก็บอกได้เลยว่าจัดสัญญาง่ายมากๆได้รถกันแบบบางทีลูกค้าเฮ้ยเตรียมใจไว้ประมาณ5วันลูกค้า2วันอนุมัติแล้วตกใจไงเตรียมใจไม่ทันนะคะได้ทองไปอีกได้รถไปอีกนะได้รถก่อนปีใหม่นะคะใครอยากได้ต้องรีบเลยนะคะช่วงนี้นะคะใกล้จะสิ้นปีแล้วนั้นเหลืออีกไม่กี่วันเองนะคะใครอยากได้รถนะคะปรึกษาได้เลยนะคะหรือว่าจะโทรสายด่วน Hot line ของเรานะคะ 086-809-8888 นะคะรถเก๋งนะคะเริ่มต้นส่งอยู่ที่ 3,000 บาท 3,000 กว่าบาทนะคะเข้ามาชมได้เกียร์ธรรมดาก็มีเกียร์ออโต้ก็มีนะคะ ราคารถจะขึ้นอยู่กับตามปีนะคะยอดจัดก็คือจัดได้เต็มเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีเกรดประวัติที่ดีนะคะอยากจะฟรีดาวก็คือจัดเต็มได้เลยนะคะดอกเบี้ยง่ายๆเลยค่ะเริ่มต้นที่ 2.79% ต่อปีไม่ต้องลุ้นเลยนะคะ อยากเห็นแม่ตู่ไลฟ์ค่ะ ต้อง request นะคะยังต้อง request นะคะต้องให้แม่ตู่เข้ามาไลฟ์นะคะแฟนคลับแม่ตู่เยอะนะความจริง อ่ะ ใครอยากได้ รถแบบไหน อยากให้มีรถขับมีทองใส่กันทุกคนนะคะแล้วก็ค่างวดเบาๆค่ะแล้วก็อยากได้แบบ ขับฟรีอะไรอย่างเงี้ยสามารถแจ้งเราได้เลยนะคะลูกค้าแล้วก็จะสัญญากับเรานะคะมีแถมประกันประเภท1 2 3ให้ด้วยเอ้ย1 2 2บวกโทษทีนะคะประเภท1ประเภท2ประเภท2บวกนะคะแล้วแต่ยอดจัดของคุณลูกค้านะคะแล้วก็ฟรีค่าจัดสัญญาค่าโอนพรบภาษีทุกอย่างเราฟรีให้หมดเลยนะคะลูกค้าไม่ต้องไปเก็บไม่มีการเก็บเพิ่มแน่นอนนะคะตรงนี้เราจะฟรีให้กับลูกค้าโอนค่าโอนแล้วก็โอนให้ฟรีๆเลยนะคะลูกค้าอยากได้แบบไหนสามารถสอบถามได้เลยนะคะ สอบถามได้เลยค่ะ ช่วยกันแชร์นะคะคนละแชร์พอนะคะคนละแชร์พอค่ะ ออกรถตอนนี้ทันแบบทันไหมช่วงสิ้นปีใหม่ทันนะคะลูกค้าจอดสัญญาวันนี้ได้เลย ทันนะคะใครอยากแบบอยากจะออกรถรีบเลยค่ะช่วงนี้นะคะรีบเลยนะคะเดี๋ยวจะเป็นวันหยุดยาวแล้วเนาะแต่ว่าขุนเดชยนตรการไม่หยุดนะคะเปิดทุกวันเปิดทุกวันเลย เปิดทำการทุกวันนะคะลูกค้าไม่มีวันหยุดค่ะอยู่ต่างจังหวัดออกรถได้ไหมคะได้ค่ะนะคะอยู่ที่ไหนขอแค่บอกนะคะเรามีบริการฝากเซ็นนอกพื้นที่นะคะหรือว่าอยู่บริเวณใกล้ๆเราก็จะไปบริการลูกค้าเลยนะคะแล้วก็มีบริการฝากเซ็นนอกพื้นที่นะคะเชื่อว่าลูกค้า ได้รถใช้อย่างแน่นอนเลยนะคะได้รถใช้อย่างแน่นอนเลยค่ะ อยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะคะรถ7ที่นั่งนะคะเป็น Fortuner Pajero Mu 7นะคะหรือว่าจะเป็น BRV อะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันหรือว่าชอบเป็นแนวเก๋งทรงแฮชแบ็กนะคะก็จะเป็น Honda Jazz นะคะ Swift Mirage อะไรพวกนี้แล้วก็เป็น Nissan March อะไรอย่างนี้นะคะToyota Yaris นะคะใครอยากได้จัดมาเลยรถทรงเก๋งทรงเป็นทรงเก๋งเลยก็จะเป็น Vios City Civic Accord Camry นะคะแล้วก็ เป็นพวก แบรนด์รองก็จะเป็นพวก <laughs> นึกไม่ออกเฉย <laughs> ใครอยากได้แบบไหนจัดมาเลยค่ะเดี๋ยวปัดพาไปชมรถเดี๋ยวปัดพาไปดูรถนะคะทุกคน เดี๋ยวปัดพาไปดูรถนะคะเผื่อใครแบบว่าอยากจะได้แบบอยากจะเห็นหลายๆคันนะคะ นี่เลยนะคะ ซูซูกิเซียสไงที่ปัจจะพูดถึงเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เป็นมาสด้านะคะ วีออสนะคะรถเยอะมากเลยพี่ๆนะคะตอนเดียวตู้ทึบมีคอกจอดอยู่สลกบาท3คันนะคะที่แล้วตอนนี้ถ้าใครชอบเป็นแบบเป็นซีดานเลยก็ได้เหมือนกันนะคะนิสสันนาวาร่า NP 300ตัว Black Edition คือขายดีโพดขายดีสุดตอนนี้นะคะสีมีหมดทุกสีอ่ะตอนนี้ที่สลกบาทจอดอยู่2สีนะคะไอ้จอดอยู่2คันสีเป็นสีแดงจอดอยู่2คันใครอยากได้ CF ได้เลยผ่านไลฟ์สดรับส่วนลดเลยนะคะ 10,000 บาททันทีนะคะโปรโมชั่น2เด้งไปเลยค่ะ โปรโมชั่น2เด้งนะคะได้ส่วนลด 10,000 บาทไม่พอได้ทองอีก1สลึงใครอยากได้จัดมาเลยนะคะแล้วก็นี่เลย Toyota Revo นะคะตัว Prerunner นะคะสีเทาสีดำสีขาวอยากได้สีไหนแจ้งได้เลยค่ะนะคะแล้วก็ Isuzu D-Max เรามีเป็นปีล่าสุดนะปีล่าสุดเลยค่ะลูกค้าอยากได้แบบไหนสอบถามได้เลยนะคะรถมีให้เลือกมากกว่า300คัน5สาขารวมกันตอนนี้นะคะลูกค้าอยู่จังหวัดอุทัยเข้าไปที่สาขาอุทัยได้เลยนะคะชอบรถอยู่ที่สลกบาทหรือ ลำมะโกกเดี๋ยวเซลล์เขาจัดการเรียกรถให้ลูกค้าไม่ต้องขับรถให้เปลืองน้ำมันเลยลูกค้านะคะใครอยากได้ปรึกษาเซลล์ได้เลยนะคะหรือว่าทิ้ง ID Line แล้วก็เบอร์โทรติดต่อให้ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวจะมีเซลล์ติดต่อกลับไปนะคะลูกค้าใครที่แบบว่ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะคะสามารถโทรได้ที่ 086-809-8888 นะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะอยากจะได้รถรีบโทรเลยค่ะนะคะโปรโมชั่นบอกโปรโมชั่นที่น้องปัดบอกนะคะแถมทองมีไหมถามได้เลยมีทุกสาขานะคะลูกค้าแจกจริงๆให้จริงๆนะคะลูกค้า คือแบบแจกจุกๆวันนี้ให้อีก10วงวันนี้แจกทองอีก10วงค่ะลูกค้า รถเยอะมากค่ะสนใจขอเบอร์รอปอได้ไหมคะได้เลยนะคะได้เลยนะคะ เบอร์โทรของปัดจะเป็นเบอร์โทรพร้อมเพย์นะคะสามารถโอนได้นะคะสามารถโอนได้ใครจะโอนมาให้ค่าขนม ค่าคุยอะไรเงี้ยได้หมดนะคะ <laughs> หรือใครจะโอนมาจองรถก็ได้เหมือนกันนะคะอ่ะใครเข้ามาแล้วนะคะปัดขอคนละ1แชร์นะคะคนละ1แชร์มีญาติบอกญาติมีเพื่อนบอกเพื่อนมี ใครบอกต่อใครไปเลยว่าหุยรถขุนเดชเขาเยอะมากมีให้เลือกค่อนข้างที่จะเยอะเลย300กว่าคันไม่ถูกใจเป็นไปไม่ได้แน่นอนค่ะลูกค้าแล้วก็ภายในเดือนธันวานี้เรามีแถมทองให้กับลูกค้าด้วยแจกกันจริงๆค่ะแจกจุกๆเลยนะคะลูกค้าวันนี้ฟาดไปอีก10วงนะคะวันนี้ฟาดไปอีก10วงค่ะให้กับลูกค้านะคะลูกค้าดีใจไม่ไหวนะคะลูกค้าดีใจไม่ไหวรถออกรถฟรีดาวนะคะออกรถก็ฟรีดาวได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยและ ยังได้ทองด้วยโอ้โหสุดมากนะคะตอนนี้นะคะอ่ะได้ทองไปแล้วเอาไปใส่อวดหรือใครจะเอาไปขายก็ได้หรือยังไงก็ได้เราถือว่าให้ลูกค้าไปแล้วนะคะอ่ะ ดูได้เลยค่ะรถปัดค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเยอะมากๆเลยนะคะอันนี้ให้ดูแค่สาขาเดียวนะคะสาขาสลกบาตรนะคะใครมาไม่ถูกโทรหาได้เลยนะคะอยู่ติดถนนสายเอเชียนะคะถ้าใครมาทางนครสวรรค์จะถึงก่อนไฟแดงประมาณ500เมตรนะคะจะถึงก่อนไฟแดงประมาณ500เมตรค่ะเป็นโดมแบบสีเขียวนะคะเป็นโดมสีเขียวเป็นรถจอดสองฝั่งนะคะมีบ้านเล็กสีเขียวด้วยนะคะจุดเด่นเลยรถจอดเยอะมากๆถ้าเห็นรถจอดเยอะคือขุนเดชยนตการเท่านั้นนะคะ อยู่ตรงข้ามไพศาลการยางนะคะลูกค้าคนไหนสนใจเข้ามาได้เลยหรือใครมาจากทางกำแพงนะคะเลยสาขาโค้งวิไลมาหรือยังไงนะสามารถแวะดูรถที่สาขาสลกบาตรได้เลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะขอคนละหนึ่งแชร์อยากถามอะไรถามได้เลยเกี่ยวกับรถนะคะ ใครอยากได้นะคะคันนี้นะคะเยอะมากตอนนี้เยอะมากๆ รีโวตัว E นะคะก็มีนะคะรีโวแบบเป็นสีแบบบอล นะสีขาวสีเทานะคะหลายๆคนเขาได้เลยสีบอล นะคะอ่ะใครอยากได้ request เข้ามาได้เลยนะคะ Isuzu D-Max นะคะมีเหมือนกันตัวต่ำตัวสูงตอนนี้คือมีเยอะมากๆเลยที่รักนะคะนิสสันนาวาร่า NP 300นะคะมีหลายสีมีหลายสีสีส้มก็มีสีขาวสีดำสีเทานะคะมีเป็นคอลเลกชันค่ะลูกค้ารถมีเป็นคอลเลกชันไม่ถูกใจให้มันรู้กันไปสินะอ่ะใครอยากได้ลดค่างวดเบาๆจัดมาเลยค่ะนะคะลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์นะคะดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% ต่อปีนะคะฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะแล้วก็แถมทองไปด้วย ใคร CF ผ่านและสดก็ส่วนลด 10,000 บาทไปจ้านะคะสุดมากที่สุดของที่สุดเลยลูกค้า อ่ะใครอยากได้แบบไหนนะคะสอบถามได้เลยนะคะขุนเดชยนตการทั้ง5สาขาเลยค่ะ
แม่ แม่ ฮะ เดี๋ยวโทรกลับแต่ก็แม่กลับไลฟ์อยู่แต่แป๊บ
อ่ะ ใครอยากได้นะคะใครอยากได้จัดมาเลยนะคะ BRV นะคะมีจอดอยู่ที่2คันนะคะสีขาวกับสีเทาสีเทาจะเป็น ปีใหม่ขุนเดชปิดไหมคะไม่ปิดค่ะเปิดทุกวันตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงเย็นเลยนะคะลูกค้าเข้ามาได้เลยนะคะไม่ปิดนะคะทุกสาขาใครปิดเราไม่ปิดปีใหม่เขาหยุดยาวกันเราไม่หยุดนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจสามารถสอบถามได้เลยค่ะ BRV ตัวสีเทานะคะจะเป็นตัว SV นะคะจะเป็นตัว SV ตัวนี้นะคะ เป็นตัว 7 ที่นั่งแต่ถ้าเป็นตัวขาวจะเป็นตัว V Plus นะคะตัวขาวเป็นตัว V Plus เป็นตัว 5 ที่นั่งแต่ด้านหลังกว้างโพดนะคะอ่ะอยากได้ตัวไหนนะคะสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะลูกค้า สอบถามเข้ามาได้เลยนะ รถมีให้เลือกมากกว่า 300 คันนะคะลูกค้าปันฝากไว้ด้วยทั้ง 5 สาขาเลยไม่ว่าจะเป็นสาขาโค้งวิไลสาขาสลกบาสาขาลำมะโกสาขานครชุมแล้วก็สาขาอุทัยธานีฝากไว้ด้วยนะคะทั้ง 5 สาขานะคะหรือว่าจะโทรไปที่สายด่วน Hot line นะคะ 086-809-8888 นะคะฝากไว้ด้วยนะคะลูกค้าอยากได้รถแบบไหนสอบถามได้เลยออกรถเดือนไหนก็ได้นะคะแล้วมีโปรโมชั่นให้กับลูกค้าแน่นอนส่วนลดอีกนะคะเรามีให้นะคะลูกค้า อ่ะอยากได้แบบไหนอยากได้รถอะไรให้เราแนะนำนะคะสามารถบอกได้เลยนะคะโอเคถ้าวันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะไม่มีใครถามอะไรเพิ่มเติมไปจะขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะแล้วก็เจอกันที่สาขาสลกบาตรอีกทีก็คือวันเสาร์เลยนะคะส่วนพรุ่งนี้จะเป็นสาขาอื่นๆนะคะฝากติดตามชมด้วยนะคะไลฟ์สดของขุนเดชยนตรการนะคะเข้ามาชมเข้ามาดูกันได้ทุกวันนะคะเรามีไลฟ์กันทุกวันนะคะอ่ะ วันนี้ถ้าไม่มีอะไรสอบถามอะไรเพิ่มเติมไปขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะแล้วก็ เจอสลกบาตรอีกทีวันเสาร์นะคะวันเสาร์เวลาตอนเที่ยงเนาะฝากไว้ด้วยนะคะใครอยากได้รถแถมทองตอนนี้รีบเลยเอาทองไปให้สาวๆก็ได้นะหนุ่มๆอ่ะหรือว่าอยากได้ให้ปัดก็ได้ <laughs> อ่ะโอเคไปขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะแล้วก็เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย